เฟิร์สที่ปรึกษาการขายนะครับ จะมารีวิวเจ้าตัว Everest Sport นะครับแพ็กเกจนะครับ ตัวนี้จะเป็นแพ็ค B นะครับ ถ้าลูกค้าที่จองตั้งแต่หลัง สิบเจ็ด มกราขึ้นไปจะเป็นแพ็ค B หมดนะครับ ก็คือเป็นตัวที่หน้าจอเหลือแค่ แปด นิ้วนะครับ จะไม่ใช่ สิบสอง นิ้วนะครับ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน นะครับ ในตัวแพ็กเกจ ส่วนถ้าตัวไม่มีแพ็กเกจ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นเกียร์ หก สปีดนะครับ ตัวนี้จะให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ สังเกตง่ายๆเลยถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะกระจังหน้ากับตัวล้อแม็กอะครับจะเป็นสีดำเงานะครับ จะมีตัวหนังสือบนฝากระโปรงสีดำเงาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะมีไฟโปรเจคเตอร์มาให้นะครับ ไฟหน้านะครับ แล้วก็ไฟ daytime นะครับ แต่ตัวโคมไฟหน้าเนี่ยยังไม่ใช่ตัว Matrix นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มเข้ามาในเรื่องของเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้เหมือนกันนะครับ หก จุดเหมือนกันครับ ล้อจะมีขนาดเท่าตัวท็อปนะครับ แต่ตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับ ตัวล้อเบอร์ยางเนี่ยจะอยู่ที่ สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ หูกระจกกับตรงครอบโลโก้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แต่ด้านหลังตรงคำว่า Everest จะไม่มีไฟนะครับ ตอนนี้ก็จะมีชุดแต่งที่เป็นตัวคาดเอวท้ายนะครับ จะมีไฟด้านท้ายนะครับ ฝาท้ายนะครับ จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แต่เบาะแถวหลังยังเป็นพับมือนะครับ จะมีสลักให้ด้านหลังครับภายในนะครับเบาะคนขับกับเบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นไฟฟ้าเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นเรื่องของการปรับไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะมีไฟหน้าออโต้มาให้นะครับ แล้วก็ไฟสูงออโต้ครับ แล้วก็จะมี lane keeping มาให้นะครับ ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นกระจกเปิดข้างด้านข้างนะครับ แล้วก็พับกระจกด้านข้างครับ พวงมาลัยจะเป็น multifunction นะครับ ตัวนี้จะยังไม่มีระบบ Stop and Go ให้นะครับ แต่ก็ยังมี Adaptive Cruise Control แล้วก็มี Lane Keeping ให้ครับ ตัวนี้ก็จะได้กล้อง สามร้อยหกสิบ รอบคันนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมีพิกัดบอกนะครับ รัศมีการเลี้ยวนะครับ วงล้อในการเลี้ยว แล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ รอบคัน ตัวนี้แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ เป็นเกียร์ หก สปีดครับ ส่วนคอนโซลด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเกะนะครับ ตัวนี้จะบุด้วยหนังนะครับ wireless charge ไร้สายยังมีให้นะครับ ในรุ่นสปอร์ตครับ แต่แถวหลังเนี่ยจะมีแค่ตัวปรับความแรงใบพัดนะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟ Type C กับ ยู เอส บี นะครับ จะยังไม่มีไฟบ้านให้นะครับ ตัวเบาะภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับ ซึ่งมาจากโรงงานนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Everest Sport Dash นะครับ เป็นแพ็กเกจ B นะครับ ราคาจำหน่ายที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน ครับ ช่วงนี้ก็ยังมีจองกันมาเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว Everest Sport ถ้าสีที่นิยมส่วนใหญ่จะเป็นสีเทาดำสีดำและสีขาวนะครับ สีน้ำเงินก็ยังพอมีลูกค้าจองมาเรื่อยๆนะครับ ถ้ายังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ